อาหารข้าวเช้า
สิไปเฮ็ดงานแต่เช้าแท้ติ
อาหารข้าว
อืม
มีทั้ง
อุ้ยคือสีสวยแท้งวดนี้
สวยสีชมพูสวย ข้าวเจ้าแดง
ข้าวเจ้าแดง
ข้าวเจ้าแดงมันจะทำให้สีออกมาเป็นสีชมพูข้าวเจ้าแดงข้าวเหนียวแดง
โอ้
แล้วก็ข้าวจะเหนียวดำ <laughs>
เนี่ย ครบสูตรนั่นบ่นี่
ครบสูตรมีหอดเผือก
อืม
อาหารข้าวเช้า
สิไปเฮ็ดงานแต่เช้าแท้ติ
อาหารข้าว
อืม
มีทั้ง
อุ้ยคือสีสวยแท้งวดนี้
สวยสีชมพูสวย ข้าวเจ้าแดง
ข้าวเจ้าแดง
ข้าวเจ้าแดงมันจะทำให้สีออกมาเป็นสีชมพูข้าวเจ้าแดงข้าวเหนียวแดง
โอ้
แล้วก็ข้าวจะเหนียวดำ
เนี่ย
<laughs>